ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่3ของเรื่องการหนีบาป การปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปนี้ แต่ว่าจะรอพูดให้จบ รอคำอธิบายให้จบบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะใช้เวลามากเกินไป จะรำคาญในการปฏิบัติคือก่อนการรับฟัง ขอนำเอาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพูดให้เข้าใจเสียก่อน องค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้า ได้ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทไว้ว่า ถ้าต้องการจะพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ มีการเกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นอสุรกาย เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะไม่ต้องเกิดในแดนนี้ทุกชาติไปจนกว่าจะเข้านิพพาน สมเด็จพระพิชิตมารให้ทรงตัดสัญญชน์ทั้งสามประการ คือหนึ่งสกายทิฏฐิ ให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าการตายของเราคราวนี้ เราจะไม่ยอมลงอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระทศพล ทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือขหมดความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า ในความดีของพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เมื่อนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้ว ตัดความสงสัยที่เรียกว่าวิจิกิจฉาได้แล้ว ข้อที่สามก็เป็นศีลปตปรามาส คือปฏิบัติในศีลให้ครบถ้วนทุกประการด้วยความเต็มใจ การปฏิบัติศีลครบถ้วนสำหรับฆราวาส มีศีลห้าใช้ได้แน่นอน ถ้าจะทำตนให้ดีจริงๆก็มีกรรมบท10ด้วย ถ้ามีทั้งศีลห้ามีทั้งกรรมบท10อย่างนี้จะมีความสุขอย่างยิ่งทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ ถ้าปฏิบัติตนได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนี คือพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าท่านทั้งหลาย เมื่อตายแล้วจากชาตินี้ก็ดี หรืออีกกี่ชาติก็ดีจะไม่พบคำว่าอบายภูมิเลย การเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีไม่มีสำหรับท่านแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่เกิดในแดนนั้น จะเวียนว่ายตายเกิดเฉพาะการเกิดเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหมเท่านั้น ขอย้ำอีกนิดหนึ่ง เผื่อว่าท่านทั้งหลายจะไม่ฟังไม่ถนัด คือการที่จะพ้นอบายภูมิทั้งสี่ได้คือหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตาย ตั้งใจไว้ว่าก่อนจะตาย เราจะปฏิบัติเพื่อเป็นการพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจและเต็มใจ ถ้าฆราวาสมีศีลห้าบริสุทธิ์ใช้ได้ แต่ว่าจะให้ดีจริงๆก็มีกรรมบท10อีกด้วยจะดีมาก จะเป็นคนที่มีความสุขที่มีความเสน่ห์มากในสมัยที่มีชีวิตอยู่ ตายไปแล้วองค์สมเด็จพระบรมครู ก็ทรงยืนยันว่าอบายภูมิทั้งสี่ตามที่กล่าวมาแล้วไม่มีอีก ตอนต้นนี้ขอย้ำให้บรรดาท่านพุทธบริษัททราบ เพื่อว่าจะไม่ต้องคอยพูดจบ คอยพูดจบนี่เรื่องมันมาก ตอนนี้ไปก็มาพูดถึงการบุคคลที่ปฏิบัติ ทำตนไม่ครบ แต่บังเอิญไปสวรรค์ได้ไปนรกได้ ไปสวรรค์ก็ได้ไปนรกก็ได้ไปนรกใครไม่ชอบแล้วมั้ง เป็นอันว่าเอาไปสวรรค์ไปพรหมโลกได้ก็แล้วกัน แต่ว่าการกลับมาเกิดนั้นไม่แน่นอน บางทีไปเป็นเทวดาหรือพรหมแล้ว แต่กลับลงมาหมดบุญวาสนาบารมีจากเทวดาหรือพรหม ก็ไม่พักอยู่ที่เทวดาหรือพรหมและไม่พักที่มนุษย์ เพราะอาศัยกรรมที่เป็นอกุศลในกาลก่อน ที่ทำมาในสมัยที่เป็นมนุษย์เป็นบาปอกุศลพาตนพุ่งเหลาลงอเวจีมหานรกไปบ้าง ลงนรกขุมอื่นบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างอย่างนี้ก็มี ก็รวมความว่าถ้าทำตนไม่ครบถ้วนตามที่กล่าวมาแล้ว แต่เป็นความดีพอที่พาตนไปสวรรค์ได้ แต่ก็ไปได้แน่แต่ลงมาที่ไม่แน่ ไม่ใช่อย่าค้างที่มนุษย์ แอบอาจจะไปค้างที่นรกก็ได้เปรตก็ได้อสุรกายก็ได้สัตว์เดรัจฉานก็ได้ บางท่านลงมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนกัน แต่กรรมชั่วเก่าทำนำผล ดลใจตนทำให้เกิดสร้างบาปอกุศลตายจากความเป็นคนลงไปอเวจีมานรกอันนี้ก็มีมาก รวมความว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จะหนีนรกกันจริงๆก็ขอให้ปฏิบัติตนครบทั้งสามรายการตามที่กล่าวมาแล้ว ตอนนี้ไปก็ของด เรื่องที่จะพูดถึงพุทธานุสติไว้ก่อน ตอนนี้ไปก็จะขอนำเอาเรื่องเบาๆที่เป็นอารมณ์ฟุ้ง คือไม่ขาดศีลห้า ไม่ขาดสรณาคม คือไม่ทำลายพระพุทธเจ้า ไม่ติเตียนพระพุทธเจ้า ไม่คัดค้านพระธรรมไม่ทำลายพระสงฆ์ และก็ ไม่ได้ทำลายศีล แต่ว่ามีอารมณ์ฟุ้ง ทำตนให้ไปเกิดในอบายภูมิ มีการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็นสัตว์นรกบ้าง เป็นสัตว์ใหญ่บ้างเป็นสัตว์เล็กบ้างเป็นต้น สำหรับคนที่มีความปฏิบัติดีอย่างยิ่ง นี่ขอนำที่ไม่เกี่ยวกับศีล เดี๋ยวจะหาว่าคน ละเมิดคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีศีลที่อย่างจะต้องลงนรก หรือปรามาสพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่งต้องลงนรก มันก็ไม่แน่เหมือนกัน เอาเรื่องเบาๆมาที่ไม่เกี่ยวกับการปรามาสพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ไม่เกี่ยวกับการทำลายศีลแต่ว่าลงนรก เอามาคุยสู่กันฟังก่อน เพื่อเป็นความรู้ของบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระชินวร ทั้งนี้ก็ต้องนำพระสูตรมาคุยกันจะดีไหม ลูกหลานตัวเล็กๆยิ้มแป้น บอกว่าดีครับดีเจ้าค่ะ ความจริงที่พูดนี่มีคนนั่งฟังอยู่ด้วยนะ และก็เลยบันทึกเสียงไว้ ให้มันพอกับเวลาของที่จะฟังกัน30 นาที นิทานเรื่องนี้ ชาวบ้านเขาเรียกว่านิทาน แต่ว่าทางพระพุทธศาสนาเขียนในบาลีเรียกว่าพระสูตร พระสูตรก็คือนิทาน นิทานก็คือพระสูตร แต่นิทานในพระสูตรเป็นนิทานเรื่องจริงๆไม่ใช่นิทานเรื่องหลอกๆไม่ใช่โกหกมดเท็จเอาเรื่องจริงมาพูดกัน เนื้อความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่ เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครู แสดงพระธรรมเทศนาสอนบรรดาแต่พุทธบริษัทให้พ้นจากความทุกข์ คนที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงจังมากอย่างยิ่งคนหนึ่ง แต่ความจริงมีหลายคนมีมาก แต่ท่านผู้นี้คณะนี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆหนึ่งในจำนวนที่มีคนดีทั้งหลายหลายคน นั่นคือพระเจ้าปเสนทิโกศล กษัตริย์ของเมือง ราชขอโทษ มันนึกชื่อเมืองไม่ออกเสียแล้วนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลองค์นี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสุทธพลอย่างยิ่ง ต่อมาพระองค์กับภรรยาที่มันมีนามว่านางมาริกา พระนางมาริกานี่ก็มีความเคารพอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนางมาริกานี่ เป็นบุคคลที่มีความประพฤติมีความปฏิบัติดีมากยากที่บุคคลอื่นจะพึงทำได้ คือว่าคำน้อยคำใหญ่ที่เป็นคำไม่ดีไม่เคยพูด การกระทำเล็กกระทำน้อยกระทำใหญ่การกระทำไม่ดีทางกายไม่เคยทำอารมณ์ใจของว่านางเต็มไปด้วยอารมณ์ของกุศล เคยถวายอธิษฐานแก่องค์สมเด็จพระทศพล อธิษฐานนี่เป็นทานนี่มีเป็นทานใหญ่ยิ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ จะมีคนถวายอธิษฐานครั้งเดียวในชีวิต และก็คนที่จะถวายอธิษฐานได้นั้นต้องเป็นผู้หญิง ก็ได้แก่พระนางมณีกาเทวี พระนางมณีกาเทวีนี่เป็นคนดีอย่างประเสริฐมีจริยานิ่มนวลเรียบร้อยมาก ไม่เคยทำความชั่วมาก่อน ก็เหมือนกับผ้าขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งผืน บังเอิญถ้าไปเปื้อนอะไรนิดหนึ่งจุดเด่นมันก็ปรากฏขึ้น เรื่องราวก็มีว่าในคืนหนึ่ง เวลานั้นเขายังไม่ค่อยจะมีไฟฟ้า เขายังไม่มีไฟฟ้ากัน พระนางก็นอนกับพระเจ้าปเสนทิโกศล คืนนอนกลางคืน ก็ดับไฟมันก็มืด ต่อมาพระนางปวดปัสสาวะขอพูดภาษาชาวบ้าน ใช้ราชาศัพท์ก็ใช้กับเขาก็ไม่เป็น จะลืมว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลอยู่เมืองพาราณสีเมื่อกี้มันนึกไม่ออกเขาทุกคนโปรดจำด้วย พระนางจะไปถ่ายปัสสาวะบังเอิญเท้าขวาของพระนาง สะดุดพระบาทคือเท้าของพระราชสวามีเข้า เพียงเท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พระนางเสียใจมากคิดว่าตัวเองทำความชั่วมาก อาการพระนางมีความเคารพพระราชสวามีคล้ายพระราชบิดาลอราชาศัพท์สักหน่อย ก็เรียกว่ามีความเคารพผัวเหมือนพ่อ เสียอกเสียใจแสดงการเศร้าโศก พระเจ้าปเสนทิโกศลก็สอบถาม ว่าเสียใจเรื่องอะไรก็ปรากฏว่าพระนางเล่าให้ทราบ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะหนักใจ ไม่มีอะไรเป็นความผิด ถ้าคิดว่าเป็นมีความผิดฉันก็อภัยให้แต่ความจริงไม่มีอะไรเป็นความผิดเลย เพราะเจตนาไม่มี แต่ถึงอะไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง และก็หนูน้อยที่นั่งฟังอยู่ โปรดทราบว่า พระนางมัลลิกานั้นดีมากเหมือนกับผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ทั้งผืน แต่บังเอิญมีคนเอาหมึกสีดำหรือสีแดงไปแต้มเขานิดเดียว ผ้าน่ะสะอาดทั้งผืน หมึกแต้มนิดเดียวมันก็มีจุดเด่นเห็นจุดชั่วเห็นจุดเปื้อนขึ้นมา ไม่เหมือนกับผ้าที่มีความสกปรกโสโครก ถ้าหมึกไปแต้มนิดๆหน่อยๆมันจะมองไม่เห็นสีหมึกเพราะสกปรกอยู่แล้ว เหมือนกับคนที่มีกายสกปรกมีวาจาสกปรกมีใจสกปรก ถ้าไปกระทบกระทั่งเท้านิดเดียวเท่านั้นจะไม่รู้สึกว่าเป็นความผิด ดีไม่ดีซ้อมผัวซ้อมเมียเล่นโกโก้ยังไม่มีความผิดยังมองไม่เห็นความผิด แต่ความจริงมันผิดความจริงมันชั่วแต่ความชั่วที่เขาทำเป็นปกติมันสูงกว่านั้น จึงมองไม่เห็นว่าผิดแต่ว่านางมาริกานี้มีจิตคิดไว้เสมอ จิตใจเศร้าหมองหน้าตาไม่แช่มชื่นเมื่อพบพระราชสวามี แต่ว่าอยู่คนเดียวทุกทีพระนางก็มีการสลดใจ หนักใจร้อนใจคิดว่าตัวทำความผิด อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ต่อมาเมื่อวาระเข้ามาถึง พระนางทรงประชวรคือป่วยไข้ไม่สบาย เมื่อเวลาใกล้จะตายจิตก็ปฏิบัติคิดว่าเรานี่เลวเหลือเกิน เอาเท้าไปสะดุดพระบาทของพระสวามีเข้าเรามันชั่ว จิตใจเศร้าหมองคือจิตใจเขานึกตึกถึงตัวว่าตัวเลวนิดเดียวบรรดาแต่พุทธบริษัทนี่ต้องจำ นางก็ตายจากความเป็นคน อาศัยความดีในด้านบุญกุศลมีความเคารพบิดามารดา พอใจในการให้ทานมีความเคารพพระราชสวามีคล้ายบิดา ร่างกายของนางก็เป็นนางฟ้าทั้งตัว เครื่องประดับประดาก็เต็มเหมือนเต็มยศเหมือนนางฟ้าทั้งหมด แต่ปรากฏว่าเพราะอาศัยอารมณ์ชั่วนิดหนึ่งข้องใจนิดหนึ่ง พาพระนางนี้ไปนรกก็ไม่ทราบว่าขุมไหนเหมือนกัน ไม่ทราบว่าบาลีบอกว่าขุมไหนตอนนี้มันนึกไม่ออกนี่ นั่งคุยกันนี่ไม่ได้หนังสือเมื่อกลาง นึกไม่ออกว่านรกขุมไหน ตามบาลีหมดนั้นท่านบอกว่าเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพระราชสวามี แสดงว่าเวลานอนน่าก็จะนอนข้างขวาหรือข้างซ้ายก็ไม่ทราบ เอาเท้าที่สะดุดเท้าของพระสามีนั้นไปแย่อยู่ในไฟนรกสิ้น7 วันของมนุษย์ แต่ความจริงนรกแต่ละขุมเนี่ยวันเวลามากเหลือเกิน แต่นั่นแย่แค่7 วันของมนุษย์ นรกขุมที่มีอายุน้อยที่สุดอย่างสัญชีพนรก ท่านบอกว่าต้องใช้เวลา9 ล้านปีของเรา จึงจะเท่าวันหนึ่งของเขา จากนั้นเอาเท้าเข้าไปแย่ในไฟนรกแค่7 วันมนุษย์ ถ้าในเมืองนรกจะรู้สึกแย่แป๊บเดียวก็จะยกขึ้นมาเท่านั้นเอง มันเร็วมาก เทียบเวลากัน แต่เวลาของเรานี่ปาเข้าไป7 วัน เพราะอาศัยที่จิตกลุ้ม หรือเศร้าหมอง ไม่ได้ทำชั่วคิดว่าชั่ว ทำกำลังใจของตัวให้เศร้าหมองคิดว่าเราเลว นี่แล้วเท่านี้จะบรรดาท่านพุทธบริษัท ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงจำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีสามอย่าง หนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง พระองค์ทรงแนะนำว่าทุกคนจงละจากความชั่วทุกประเภท ละทั้งกายละทั้งวาจาและละทั้งใจ สองกุศลสูปสัมปทา จงทำแต่ความดีคือกายก็ทำดีวาจาก็พูดดีทั้งใจก็คิดดี สาม พระจิตตปริโยทปนัง ทำจิตให้ผ่องใสจากอารมณ์ที่เป็นกิเลสคืออารมณ์เศร้าหมอง ตัดอารมณ์ความข้องใจหมดไปจากใจนึกไว้แต่ในด้านของความดี สมเด็จพระชินสีห์สอนสามรายการอย่างนี้เป็นหลักสูตรในพระพุทธศาสนา ถ้าทำได้อย่างนี้จริงๆคำว่านรกเป็นต้นจะไม่พบกับท่านเลย แต่เรื่องนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ว่านางมาริกา มีความประพฤติดีประพฤติชอบเรื่องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม คือทำด้วยทางกายพูดด้วยวาจาคิดด้วยใจ แต่ในที่สุดพอก่อนจะตายพระนางก็มาจำจิตเศร้าหมอง มานึกถึงว่าตัวทำชั่วตัวความผิด ทำผิดอย่างนี้จิตมันก็เศร้าหมอง แค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัทต้องตก เอาแขนเดียวเท้านิดหนึ่งแค่ตาตุ่ม ไปแย่ในนรกถึง7 วันมนุษย์ ทุกท่านที่รับฟังอย่าคิดว่า7 วันมันไม่ร้อนนะและมันไม่หนัก ตามธรรมดาของเราเนี่ยใครเอา ถ่านของธูปที่จุดแดงๆแย่แป๊บเดียวเราก็สะดุ้ง แล้วถ่านของบุหรี่แย่แป๊บเดียวเราก็สะดุ้ง ไม่ใช่สะดุ้งแล้วก็หายร้อนหายเจ็บ มันยังร้อนมันยังเจ็บต่อไปเมื่อเขาดึงเอาธูปหรือบุหรี่ออกไปแล้วฉันใด ทุกข์ทรมานของพระนางมาริกา7 วันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเมื่อพระนางมาริกามีความดีขนาดนั้น เวลานั้นองค์สมเด็จพระพักวันคือพระพุทธเจ้า ก็ประทับอยู่ในเมืองพาราณสี ในเมืองพระราชสวามีของพระนางพระนางก็อยู่ที่นั่น อันนี้อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นพระอรหันต์อยู่ตั้งเยอะ แต่บางคนก็จะมาด่าเพราะทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ช่วย พระอรหันต์จึงไม่ช่วยเขาทำบุญขนาดหนักหนามากกว่าบุคคลใดๆคนอื่นใดไม่สามารถจะถวายอธิษฐานได้ แต่ว่านางมณีกาทำได้ขนาดนี้ แล้วทำไมสมเด็จพระชินสีห์จึงไม่ช่วย อย่าย่องไปด่าพระพุทธเจ้าเขา อย่าย่องไปประณามพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะต้องย่องไปด่าพระอริยสงฆ์เข้าบาปจะหนัก แต่ด่าอาตมานี่คงไม่เป็นไร เพราะพระประเภทนี้นี่ความดีมีน้อย แต่ความดีมีน้อยคนด่ามีโทษก็คงมีโทษน้อย จะน้อยหรือไม่น้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คิดว่าคงจะไม่มากเท่าพระอรหันต์ ท่านก็ถามว่าท่านเป็นพระอะไร ก็ต้องตอบญาติโยมที่นั่งฟังโปรดทราบ อาตมาขอตอบตรงตรงตรงไปตรงมา ว่าเป็นพระที่บวชในพระพุทธศาสนา มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคารพในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่มีมาในพระไตรปิฎก และอรรถกถา แล้วก็มีความเคารพในศีลตามสมควร ในความดีประเภทนี้พระพุทธเจ้าจะจัดไว้แค่ไหนไม่ทราบ ก็คิดว่ายังไม่มีใครเคยแต่ไม่พระพุทธเจ้าไม่เคยตั้งให้เป็นพระโสดาบัน เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่มาตั้งให้เป็นพระโสดาบันก็ยังไม่ก็คงไม่ได้เป็นสกิทาคามี หรืออนาคามีหรือพระอรหันต์ นี่การเป็นพระอริยเจ้าท่านตั้งกันหรือเปล่าเนี่ยอาตมาไม่ทราบ แต่เคยพบในพระบาลี พระองค์สมเด็จพระชินสีห์มาเทศจบมีคนบรรลุ ธรรมมาพิสมัยบ้างเห็นดวงตาเห็นธรรมบ้าง คือเข้าใจในธรรมถึงธรรมเป็นพระโสดาบ้างสกิทาคามีบ้างอนาคามีบ้างมีบ้างพระอรหันต์บ้าง แล้วพระพุทธบาลีก็ตอบว่าเวลานี้เทศจบคนบรรลุเท่าไหร่ การบรรลุอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตั้งหรือเปล่าอาตมาก็ไม่ทราบ ก็ขอยืนยันได้เพียงว่าอาตมาเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา นี่มีความดีเล็กๆน้อยๆกระจุงกระจิ๋มไม่มาก เกือบมองไม่เคยเห็นเท่านั้น แล้วก็อีกรายการหนึ่งที่พอจะอดท่านได้ นั่นคือเวลานี้ก็แก่มากแล้ว เรื่องความแก่ถ้าเอาถือว่าความแก่เป็นความดีความดีประเภทนี้ก็จะไม่ยอมถอย จะเพิ่มพูนความแก่ขึ้นทุกวันทุกวันจนกว่าจะตาย ญาติโยมที่หลายที่นั่งฟังก็ต่างคนต่างยิ้ม ยิ้มแล้วก็จะไปนึกนะว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้าขั้นสูงขั้นสูงขั้นสูงขั้นต่ำอย่าไปคิด ก็ไม่เคยบอกใครบางทีก็มีคนย่องย่องมาตั้งให้เหมือนกันก็ตกใจ ขอโทษเถอะอย่าตั้งเลยในความเป็นพระอริยเจ้า เรามาคุยกันในฐานะพี่น้องกันเองก็เหมือนกัน เวลานี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่สัก3 นาทีเศษๆก็ขอคุยกับบรรดาญาติโยมที่เป็นสาวกองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ว่าขึ้นชื่อว่าอบายภูมิคือผลของความชั่ว ก็จงอย่าไปคิดถึงว่าเราจะต้อง ตกนรก เป็นต้นเพราะหนึ่งการทำลายศีล สองไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และปรามาสในท่านเท่านั้น ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเป็นพระบาลีพุทธภาษิตว่าจิตเตสังคิริเถทุกติปาติกังขา ท่านกล่าวว่าบุคคลใดก่อนจะตายใกล้จะตายถ้าจิตใจเศร้าหมอง คือมีอารมณ์ไม่ผ่องใสคำว่าเศร้าหมองนี่อารมณ์ไม่เกาะบุญ สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลไม่เกาะ คือไม่นึกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมหรือพระอริยสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่นึกถึงทานการให้ไม่นึกถึงศีลที่เคยรักษาไม่นึกถึงเทศที่เคยฟัง ถ้าอารมณ์ใจไม่คิดถึงอย่างนี้จัดแล้วไปคิดเรื่องที่เป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างพระนางมันพระนางมณิกานี่ สิ่งที่คิดความจริงมันไม่ใช่บาป คำว่าบาปนี่ก็แปลว่าความชั่ว ถ้าแกล้งเอาเท้าไปเตะเท้าของพระราชสวามีเนี่ยเธอชั่วแน่ แต่ว่านางมณิกาไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนั้น ไม่ตั้งใจและก็ไม่ได้ทำด้วยมันไปสะดุดเองเข้านิดหนึ่งในบรรดาแต่พุทธบริษัท เพียงเท่านี้ พระนางก็ต้องตกนรกเสีย7 วัน ตกนรกแค่ตาตุ่มและแค่ไหนก็ตามมันก็เป็นทุกข์ รวมความเมื่อขอบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายระมัดระวังเรื่องจิตใจให้มาก ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอน ให้ใช้อนุสติคือตามนึกถึงความดี คือนึกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าหนึ่ง ยอมรับนับถือพระธรรมหนึ่ง ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์หนึ่งที่เรียกว่าพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ พยายามนึกถึงที่เราศีลที่เราต้องปฏิบัติพยายามระมัดระวังให้ครบถ้วน นึกถึงทานการบริจาค นึกถึงความดีของเทวดา นึกถึงความตายที่จะเข้ามาถึง นึกถึงอารมณ์ของพระนิพพาน อย่างนี้เป็นต้น อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาแต่พุทธบริษัทไม่ต้องครบทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตบอกว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วที่ทำมาแล้วในกาลก่อน จงอย่าตามนึกถึงมัน นึกถึงกรรมดีที่ทำไปแล้วเท่านั้นผลของความดีจะส่งผลให้ไปสุขคือไปเกิดบนสวรรค์ได้ เวลานี้มองนาฬิกาหรือเวลาไม่ถึงเสี้ยวของนาที สำหรับในตอนที่3นี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันหมด ขอสาวกองค์สมเด็จพระบรมสุคตคือสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่าน จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณ หากทุกท่านพึงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี